หยุดพักและพัฒนา มาร์ค มาร์เกซนะครับ ดาวบิดมือพระกาฬจากเรปโซฮอนด้ากับการที่ออกมาอัปเดตล่าสุดนะครับว่าภาพซ้อนนั้นยังเข้ามารบกวนอยู่นะครับ โดยผลกระทบที่เกิดขึ้นและยังเป็นปัญหาเรื้อรังมาจนถึงปัจจุบันนี้ เกิดขึ้นจากการพลาดล้มหรือว่าอุบัติเหตุนะครับที่เกิดขึ้นในการแข่งขันที่อินโดนีเซียกรังปรีนะครับเมื่อต้นปี 2022 ที่ผ่านมา และปัญหาภาพซ้อนนี้นะครับมันก็กลายเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคนะครับกับการแข่งขันในรายการ MotoGP ซึ่งเป็นอาชีพที่มาร์ค มาร์เกซนั้นสามารถสร้างมากับมือและสามารถเขียนหน้าประวัติศาสตร์ให้กับทาง Honda ได้อีกด้วยนะครับตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมาและมาร์ค มาร์เกซเองก็ยอมรับนะครับว่ามันกลายเป็นเรื่องเคยชินในชีวิตประจำวันของมาร์คไปแล้วนะครับถึงอย่างไรก็ตามนะครับกับการแข่งขันในฤดูกาล 2022 นะครับมาร์ค มาร์เกซนั้นก็ได้กลับมาทำการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในรายการ MotoGP และยังสามารถพา RC 213V ที่เป็นตัวแข่งของ Honda นั้นมาป้วนเปี้ยนกับการแข่งขันในระดับแถวหน้าได้อีกด้วยนะครับแต่ว่าอย่างที่เราทราบกันนะครับว่า RC 213V นั้นถูก Revolution มาใหม่หมดจดทั้งคันเลยนะครับซึ่งเรียกว่าสถานะตอนนี้ก็กำลังตั้งไข่อยู่นะครับและกำลังถูกพัฒนาอยู่และมันก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์ใหญ่เลยนะครับของทาง Honda กับการที่จะพัฒนา RC 213V ให้กลับมามีศักยภาพที่เหนือคู่แข่งอีกครั้งหนึ่งนะครับบนชั้น Premier Class และก็ถือว่ามันเป็นปัญหาที่ยากมากๆนะครับและมันเป็นอีกหนึ่งปัญหาเลยสำหรับดาวบิดชาวสเปนคนนี้นอกจากนี้นะครับมาร์ค มาร์เกซนั้นยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเขาบอกไว้ว่าหลังจากที่ผมพลาดล้มในอินโดนีเซียกรังปรีอีกปัญหาของผมคือการเห็นภาพซ้อนช่วงแรกมันเป็นปัญหาที่น่าหงุดหงิดมากๆครับมันเป็นเรื่องที่ยากที่ผมจะทำใจยอมรับแต่ณปัจจุบันนี้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตผมไปแล้วหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องเคยชินและสามารถทำใจยอมรับได้แล้วนะครับและทุกครั้งที่ผมสามารถก้าวไปข้างหน้าได้ความเป็นมืออาชีพและการแข่งขันในรายการ MotoGP จะมาแทนที่ปัญหาของผมนะครับหมายถึงว่ามาร์ค มาร์เกซนั้นตั้งใจกับการแข่งขันในรายการ MotoGP จนบางครั้งนั้นมันทำให้ลืมปัญหาของสุขภาพตัวเองไปเลยการตัดสินใจในต้นฤดูกาล 2022 สำหรับผมและทีมงานผมบอกได้เลยครับว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องกับการหยุดการแข่งขันไปในชั่วขณะหนึ่งและตัดสินใจเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นส่วนการพัฒนาตัวแข่งอย่าง RC 213V ผมยอมรับเลยว่ามันทุลักทุเลอยู่บ้างแต่อย่างน้อยที่ Phillip Island และบาเลนเซียผมสามารถทำความเร็วและเกาะกับกลุ่มหน้าได้นั่นคือสิ่งสำคัญครับและมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆผมหมายถึงเราสามารถมีความเร็วและเราสามารถทำผลงานได้มันเป็นเรื่องที่ดีครับสำหรับการพัฒนารถที่จะเอามาใช้กับการแข่งขันในฤดูกาล 2023 และช่วงพักเบรกของการแข่งขันในฤดูกาล 2023 เป็นจังหวะที่ดีครับกับการที่ผมนั้นจะฟื้นฟูร่างกายของผมให้กลับมาฟิตที่สุดเท่าที่ผมนั้นจะทำได้เพราะผมไม่ต้องเสียคะแนนและไม่ต้องเสียอันดับในตารางคะแนนสะสมเพราะมันคือช่วงพักเบรกที่เป็น Official หลังจากนี้ผมค่อยมาลุ้นว่าทีมนั้นจะสามารถพัฒนา RC 213V สำหรับการแข่งขันในฤดูกาล 2023 ออกมาดีแค่ไหนครับ ครับ ตอนนี้ GP FANCLUB V2 ของเรานั้นมีกลุ่มเปิดสาธารณะแล้วนะครับ บนแพลตฟอร์มของ Facebook ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจที่จะตั้งโพสต์นะครับแลกเปลี่ยนพูดคุยแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ก็สามารถกดลิงก์นะครับใต้ description ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไปปักเอาไว้ให้นะครับ ครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ